ผมชื่อสามเณรสดใส อายุ6 ปี จะมาเฉลยพุทธประวัตินะครับ
สามเณรสดใสอ่านพุทธประวัตินักธรรม นักธรรมอะไร
ชั้นตรี
ชั้นตรี สามเณรสดใสบวชในโครงการเตรียม
บาลีนาคหลวงพโยเก้า
โอเค อ่านนักธรรมตรีให้ญาติโยมหรือว่าคนที่เข้าโซเชียลได้ฟังเป็น EP ที่1
ปัญห
3 3 2 1
าและเฉลยพุทธประวัติ 1. ถามพุทธประวัติคืออะไร ตอบพุทธประวัติคือเรื่องที่ ผมนะ ความเป็นมาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า 2.
เดี๋ยว
ถาม
พุทธประวัติคืออะไร พุทธประวัติคือความเป็นมาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่ไหม ความเป็นมาอย่างไร
พระพุทธองค์ ทรงตรัสไว้มานานแล้ว
เหรอตัดไว้มานานแล้วยังไง
ก็คือเทศไว้มานานแล้ว แล้วเขาก็เอามาเป็นแบบนี้
อ๋อมาเป็นแบบนี้นะ ตัดไว้มานานแล้วตัดเรื่องอะไร
ตัดเพราะว่าสอนชาวโลกให้ทำความดี
ตัดให้สอนทำความดี พุทธประวัติตัดในเรื่องอะไรประวัติของ
พระพุทธเจ้า
ประวัติของพระพุทธเจ้า ซึ่งก็พระพุทธองค์ตรัสไว้ด้วยพระองค์เองใช่ไหม อันนี้เป็นตอนท่านหนึ่งที่หนึ่งนะฮะหนึ่งตอนก็ หนึ่งคำถามดีไหม
ดี
อ้าว พระพุทธองค์ตรัสไว้นานแล้วตรัสไว้เรื่องอะไรบ้างเล่าดิ
ตอนแรกก็ไม่รู้แล้วผมจำไม่ได้
เอาค่อยๆนึกดิ ประวัติของพุทธเจ้ามีอะไรบ้างก่อนจะมาเป็นพุทธเจ้าเคยเป็นอะไรบ้างพุทธเจ้านึกออกไหม พุทธเจ้าเคยเกิดเป็น
เคยเกิด เป็นสัตว์เดรัจฉาน
เช่น
เช่น ช้าง
เป็นช้าง
และก็ อะไรพญาเสือโคร่ง
พญาเสือโคร่งเลยเหรอ
เสือโคร่ง
ทำไมไปเกิดเป็นเดรัจฉานน่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วไปเกิดเป็นคนมีไหม
มี
เช่น
เช่นไปเกิดเป็นกษัตริย์
กษัตริย์
แล้ว พราหมณ์โกธัญญะก็บอกว่า มีทางเดียวก็คือทางออกบวช
อ๋อนั่นคือในชาติที่เป็นสิทธัตถะเลยนะ ชาติสุดท้ายเลยนะ เมื่อ 2,500 กว่าปีใช่ไหม
ใช่
อ๋อ แล้วเกิดเป็นอะไรอีก เคยเกิดเป็นฤาษีไหม ไปเกิดแล้วออกบวชเป็นฤาษีไหม ไม่ทราบหรือไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ เคยนะ บางชาติไปเกิดเป็นเดรัจฉาน เป็นพญาช้าง พญานาค ไปเกิดเป็นพญาเสือ ไปเกิดเป็น กษัตริย์ ไปเกิดเป็น คนธรรมดาก็มี ใช่ไหมเอ่ย แต่ทุกชาติไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไร จะสร้าง อะไร
จะสร้างบารมีไปทุกชาติ
สร้างบารมีไปทุกชาติ โอเคนะฮะ EP ที่1แค่นี้ก่อน ขอเจริญพรครับ 1 2 3
ขอเจริญพรครับ